ที่นี่ไหนเนี่ยนี่มันป่าเลบี้นะแหมแหมแหม โอเคครับสวัสดีท่านผมคือเกมชื่อ Minecraft กับยูทูบเบอร์ตนะครับวันนี้เราจะมาสร้างคน เก่าแก่ใน วงการแก้เกม Minecraft นะครับก็ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เกม Minecraft แล้วนะครับ ก็ถือว่ายังไงก็เป็นตำนานนานตำอยู่ดีนะไม่ใช่แล้วโทษไม่ใช่ นะฮะตำนานนี่เปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่โทษโทษโอเคนะ วันนี้ก็มีคนขอคนนี้ก็มีคนขอมาแบบ เยอะอยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็ขอมานานแล้วด้วยนะครับสำหรับบางคนนะฮะก็โอเควันนี้เราสร้างใครฮะ นี่เราสร้างLuviKunG นะครับก็ เดี๋ยวรอบตัวดูนะฮะ โอเคนะครับถ้าได้ยินเสียงใครก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะนูนทีเดียวนะข้างหลังก็ไม่ค่อยได้ใส่ รายละเอียดอะไรนะฮะใส่ในแค่ด้านหน้านะเพราะขี้เกียจนะฮะ <laughs> เขาขี้เกียจครอบนำแล้วนะครับก็โอเค นะฮะเรารีบเข้าบ้านพี่ลูวี่เลยแล้วกันนะฮะเข้าถึงLuviKunG House นะครับ โอเค ก็ นี่ก็จะเป็นป่าเลบี้นะฮะ ก็ป่าไม้ดำที่พี่ก็ชอบนะครับก็โอเค แล้วก็บ้านมาแล้วก็เจอพี่ลุยนะ Hello oh yeah everyone LuviKunG here นะฮะก็ Hello yeah สวัสดีครับนี่LuviKunG นะวันนี้ พบกับผมLuviKunGนะช่างเถอะนะฮะจำไม่ได้ละไม่ได้ดูนานนะฮะ โอเคนะฮะกดไป message from LuviKunG นะกดไปปุ๊บได้ message มา Hello yeah นะฮะก็กดสักอันนะ ได้ Hello yeah อันนึงแล้วนะฮะ อีกสักอันนะ I love blackwood นะฮะก็ชอบไม้ดำนะครับ โอเค นะฮะก็จะเก็บอีก9 message นี้ไว้เป็นความลับนะฮะ ถ้าอยากมาเปิดอีกเองก็รอแจกแบบอีกทีนะครับ ก็ น่าจะหมดแล้วนะสำหรับบ้านพี่ลุยนะครับก็ ขอบอกตารางการลงคลิปนิดหนึ่งนะฮะสำหรับปิดเทอมนี้นะฮะ ก็ ผมเปิดเทอมวันที่2นะฮะ วันที่2พฤศจิกายนใช่ปะ วันที่2พฤศจิกายนนะฮะ ก็นะครับผม คลิปก็จะลง จะมีลงวันจันทร์ ของวิเทอมนี้จะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะฮะ ก็ถ้าจันทร์ลงไม่ได้ก็จะลงอังคารไปเลยนะแล้วผมก็ลงอีกทีนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิป Minecraft นะฮะ ก็จะเป็น Skywars Hunger Game YouTube House นี่แหละนะก็ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายนะที่ไม่แน่ใจว่าจะอัดอะไรอีกหรือเปล่า นะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยส่วนใครหาอยากทำใครต่อคลิปหน้าผมจะขอเป็นคนที่มี 5,000 ซับแล้วก็ทำคลิป YouTube แล้วก็มีตระกูลแท้นะฮะ ก็โอเคนะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะฮะ สวัสดีครับ แหมจะอัดได้บาย